Summarize episode นี้ผมหาข้อมูลเกี่ยวกับ Star Wars The Bad Batch มาเล่าให้ฟังกันนะครับทว่าต้องขออนุญาตแจ้งเตือน spoil สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยดู Star Wars มาก่อนด้วยนะ เนื่องจากเนื้อหาจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องในภาคอื่นๆด้วยบางส่วนนั่นเอง ข้อที่ 1 The Bad Batch เป็นใคร ต้องบอกว่า The Bad Batch นั้นถูกกล่าวถึงมาแล้วในเรื่องราวของ Animation Star Wars The Clone Wars ในซีซั่นที่ 7 ในทีมจะประกอบด้วยสมาชิก 4 คนที่ว่ากันว่าพวกเขาเป็นหน่วยรบพิเศษที่การันตีความสำเร็จในการทำภารกิจนั้นได้เลย 100% ฉะนั้นตัวเรื่องราวของ The Bad Batch จึงเป็นช่วงเวลารอยต่อระหว่างภาคที่ 3 และภาคที่ 4 ที่มีการคาบเกี่ยวกันนั่นเอง ข้อมูลที่ 2 กำเนิดหน่วยรบ Clone Force 99 ชื่อนี้เป็นชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของ The Bad Batch นะครับทว่าสิ่งที่ทำให้สมาชิกทีมโดดเด่นกว่านักรบโคลนกลุ่มอื่นๆ ก็คือพวกเขาถูกตัดแต่งพันธุกรรม ให้ตัวละครแต่ละคนมีความสามารถพิเศษมากกว่า Clone Trooper ทั่วๆไป โดยสมาชิกจะประกอบด้วยหัวหน้าทีมอย่างฮันเตอร์ ความสามารถของเขาก็คือการรับรู้ประสาทสัมผัสต่างๆ ที่ถูกยกระดับให้รวดเร็วและก็เฉียบคม
Hunter.
Let's go.
Crosshair คือมือ sniper ที่อัปเกรดเรื่องการมองเห็นทำให้เขายิงได้แม่นยำที่สุดในกลุ่ม
And Crosshair.
Your move.
Wrecker ทหารโคลนที่ได้รับการเพิ่มพลังของกำลังกล้ามเนื้อ
Wrecker.
Let's blow something up. Yeah!
และเทคที่ DNA ของเขานั้นโดดเด่นในด้านสติปัญญา ส่งผลให้เขากลายเป็นมันสมองให้กับทีมนั่นเองครับ
Tech.
Prepping to jump.
ยังไงก็ตามดูเหมือนว่าเมื่อเรื่องราวดำเนินไป The Bad Batch จะได้สมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคน เขาคนนี้มีชื่อว่า Echo ผู้ที่ได้รับการอัปเกรดร่างกายจากอุปกรณ์ไซเบอร์เนติกต่างๆ
Echo.
Hyperdrive's online!
ข้อที่ 3 ที่มาของชื่อ Clone Force 99 จากข้อมูลที่ผมหาเจอเขาบอกว่า 99 เป็นชื่อของมนุษย์โคลนคนหนึ่งบนดาวต้นกำเนิดของพวกเขานามว่าคามิโนซึ่งก็คือดาวที่โอบิวันตามเบาะแสไปจนได้เจอกระบวนการสร้างมนุษย์โคลนที่มีมนุษย์ต้นแบบอย่างจังโก้เฟตที่นั่น ทีนี้บทบาทของ 99 นั้นเขาถูกโคลนนิ่งมาด้วยกระบวนการเดียวกันเลยครับ แต่ปรากฏว่า DNA ของเขานั้นมีการ mutation หรือว่าการกลายพันธุ์จนส่งผลให้ร่างกายของเขาไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่ 99 จึงได้รับหน้าที่ให้ฝึกเด็กๆมนุษย์โคลนกับคอยดูแลความเรียบร้อยซึ่งเหมือนเป็นพ่อบ้านของที่นี่ทว่าในศึกการต่อสู้ที่กลุ่มแบ่งแยกยกทัพเข้ามารุกรานคามิโนก็ส่งผลให้เขาต้องเสียชีวิตในครั้งนั้น ในระหว่างที่พยายามขนส่งกระสุนให้กับ Clone Trooper วีรกรรมอันกล้าหาญของ 99 จึงส่งต่อไปยังชื่อของ The Bad Batch ที่ได้รับการแต่งตั้งเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขานั่นเอง ข้อที่ 4 นายพลทาคิน ดูเหมือนว่าจากในตัว trailer ล่าสุดทาคินน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อทีมทีมนี้ครับ นั่นก็เพราะว่าความแข็งแกร่งของ The Bad Batch กับสภาวะ mutation ที่อาจจะนำไปสู่การมีความคิดเป็นของตัวเอง ซึ่งแตกต่างจาก Clone Trooper คนอื่นที่ถูกฝัง Inhibitor Chip เอาไว้ ส่งผลให้ทหารโคลนปกตินั้นพร้อมรับคำสั่งต่อผู้บังคับบัญชาโดยไม่มีข้อแม้ ฉะนั้น The Bad Batch อาจจะมีสภาพร่างกายที่สามารถต่อต้าน Inhibitor Chip หรือว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้รับการติดตั้งหน่วยประมวลผลดังกล่าวเอาไว้ตั้งแต่แรกก็เป็นไปได้ทว่าสิ่งที่ทาคินกลัวก็นำไปสู่คำสั่งให้กำจัดทีมทีมนี้ลงในที่สุด ซึ่งประเด็นดังกล่าวคงจะเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องราวของแอนิเมชันซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอน
I want Clone Force 99 found and wiped out.
ข้อที่ 5 เฟนเนกแชน นักล่าค่าหัวมือสไนเปอร์ที่ปรากฏตัวมาแล้วครั้งหนึ่งใน The Mandalorian เธอมีบทบาทสำคัญไม่น้อยเลยนะครับในการช่วยเหลือเบบี้โยดา AKA โกรกูในเหตุการณ์ครั้งนั้น อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเฟนเนกใน The Bad Batch อาจจะย้อนไทม์ไลน์กลับไปในช่วงที่เธอยังเป็น Bounty Hunter แบบฉายเดี่ยวอยู่ และถ้าอ้างอิงกับข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับเฟนเนกอาจจะได้รับการว่าจ้างจาก The Empire ให้ช่วยไล่ล่ากลุ่ม Clone Force 99 ก็เป็นไปได้ครับ ข้อที่ 6 ถ้าจะดูซีรีส์เรื่องนี้ต้องดู The Clone Wars ก่อนหรือเปล่า คืออันนี้ผมไม่ confirm นะครับ แต่แหล่งข้อมูลบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องดูซีรีส์เรื่องดังกล่าวมาก่อนก็ได้ เพราะกว่าพวกเขาจะปรากฏตัวก็ปาเข้าไปซีซั่นที่ 7 กันเลยทีเดียวครับ อีกทั้งเราเชื่อว่า Star Wars The Bad Batch น่าจะมีการเกริ่นในช่วง EP แรกบ้างแน่ๆไม่มากก็น้อย ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากย้อนกลับไปดูจริงๆ แต่ว่าอยากรู้เฉพาะ The Bad Batch ก็สามารถเลือกดู The Clone Wars ซีซั่นที่ 7 episode ที่ 1-4 ได้เลยครับ
The cavalry has arrived!
เอาละครับ และก่อนจะไปถึง 2 ข้อสุดท้าย The Moof สนับสนุนโดย Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติต่อแสงสีฟ้าที่ทำให้ใสสบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้ Code The Moof จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยนะครับ ประเด็นที่ 7 โอเมก้า เด็กน้อยปริศนาคนนี้จะเป็นสมาชิกคนที่ 6 ของทีม ซึ่งเธอคงจะมี skill หรือว่าความลับอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ โดยเฉพาะการที่เธอน่าจะเป็นมนุษย์โคลนแบบเดียวกับกลุ่มตัวเอก และสำนักรีวิวเมืองนอกเขาก็เดากันด้วยนะครับว่าเธอน่าจะให้คำอธิบายคำเฉลยเกี่ยวกับการกลับมาของพาลเพทีนในภาพยนตร์ Star Wars 3 ภาคล่าสุดในเรื่องราวของเรกับไคโลเรนนั่นเอง เอาละครับ และข้อมูลข้อสุดท้ายข้อที่ 8 ก็คือ Star Wars The Bad Batch จะเข้าฉายในระบบ stream ของ Disney Plus ในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้นะครับ และท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ